สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะก็ในขณะที่เอกำลังทำคลิปอยู่นี้นะคะ น้องหลิงน้องออมยังคงอยู่ร่วมงานกับทางทีทีอยู่นะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด งานเดินพรมชมพูนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เดินพรมเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวยังมีกิจกรรมต่อเหมือนจะชิงรางวัลโปสการ์ดกับลายเซ็นน้องอะ่ะ นี่เขาไปจัดกันต่อที่ชั้น เอ็ม นะ ใครอยู่ในเหตุการณ์ก็มาอัปเดตสถานการณ์กันได้ แต่ณตอนนี้ที่เออัดก็คือ เอ่อ น้องหลิงน้องออมเดินเสร็จแล้วกับพรมชมพูกำลังขึ้นบันไดเลื่อน เพื่อน่าจะไปเซ็นโปสการ์ดอะค่ะ ที่จะแจกให้กับผู้โชคดี โอ้โห เรียกได้ว่า นะ พิธีกรในงานก็แซวเลยนะ บอกว่าด้อมม่วงอะด้อมของพี่หลิงน้องออมอะมารอตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเลย เรียกได้ว่ามาสำรวจที่ทางสถานที่นะ เขาก็มีถ่ายรูปมาอัปเดตกันด้วยนะ ว่าตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่สาวจีนก็เอเห็นนะ เขาก็ถ่ายรูปตั้งแต่โพสต์ตั้งแต่เช้าแล้วอะเช้าวันนี้นะคะ บอกว่านี่นี่นี่ แล้วพี่สาวจีนที่อยู่เมืองจีนเขาถามเธอไปหรอบอกใช่ คือเขาส่งรูปมาให้ตั้งแต่เช้าวันนี้ก็คงจะมาดักรอค่ะพี่สาวจีนนะ เออ ก็ อืม พิธีกรเขาแซวเลยตั้งแต่ก่อนห้างเปิด ก็งานไหนงานนั้นนะคะ ส่วนมากก็อย่างเงี้ยตั้งแต่ก่อนห้างเปิด แล้วน้องหลิงน้องออมกว่าจะเดินพรมชมพูนี่กว่าจะถึงคิวน้องหลิงน้องออม น่าจะเป็นคู่สุดท้ายเลยอะเกือบทุ่มหนึ่งนะ นัดกันไว้ตั้งแต่สี่โมงครึ่งใช่ไหมเออ ว่ามีงานนี้นะ งานก็จะมีหลายคู่มากเลย ดาราหลายคน ศิลปินหลายท่านก็มาร่วม แต่คู่น้องหลิงน้องออมเรียกได้ว่ามาคู่สุดท้ายเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ พี่สาวจีนก็เอเห็นเนาะ แอบส่องไลฟ์ก็แบบ พิมพ์แต่ว่าลิงอ้อม ลิงอ้อม ลิงอ้อม พิมพ์ตลอดรายการอะนะ เอมาดูตอนนั้นก็น่าจะหกโมงเอคิดในใจไงส่วนตัวว่าน้องเขาน่าจะเป็นแบบคู่สุดท้ายอยู่แล้วแหละ เพราะเห็นดาราเยอะ น่าจะเก็บน้องหลิงน้องออมไว้สุดท้ายแล้วก็สุดท้ายจริงๆด้วย ก็เลยแบบไปทำโน่นทำนี่กว่าจะมาดูหกโมง หกโมงนี่ยังรอดูอีกเป็นชั่วโมงนะกว่าน้องหลิงน้องออมจะออกมาเดินพรมอ่ะ แต่ถามว่าคุ้มไหมที่รอสวยค่ะวันนี้ ดอกใหญ่อีกแล้ว มาจากห้องเสื้อนี่เป็นห้องเสื้อประจำของน้องหลิงน้องออมหรือเปล่าของทางช่องจัดให้หรือยังไงไม่ทราบ ที่มันจะเป็นเอกลักษณ์ดอกใหญ่ อันนี้เอคาดการเอาเองนะ ใครรู้ก็มาบอกได้ว่าแบรนด์อะไร แต่ถามว่าโอไหมชุดนี้ก็โอนะ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่คือดอกใหญ่จริงนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวขออนุญาตนะ แต่ว่าน้องหลิงน้องออมโชว์ขาไงโชว์ขายาวๆสวยๆมันก็เลยเออมันไม่ทึบ นะ แล้วก็สีสันเป็นขาวดำก็โอเค ก็เรียบๆให้ดอกไม้มันเด่นไป ก็ได้ก็ได้อยู่งานงานเดินพรมชมพูของน้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันหลังจากจบคลิปเดี๋ยวเอจะไปตามอีกนิดนึงว่ามีอะไรสำคัญไหมในช่วงแจกลายเซ็นนะ แล้วก็ตอนช่วงเดินพรมชมพูเสร็จพิธีกรก็มีถามว่าจะช็อปอะไรให้แก่กันใช่ไหมเดี๋ยวเอ spoil ไว้ว่าน้องจะตอบว่ายังไง ใครที่รับชมแล้วก็รู้จะมาดูซ้ำอีกทีก็ได้ แต่สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้ดูไลฟ์สดของน้องนะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเอจะเอาคลิปมาลงว่า น้องเขาตอบว่าอยากจะช็อปอะไรให้แก่กันละกันนะ แต่ตอนนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวอื่นๆก่อน วันนี้ก็เป็นอีกวันเช่นเคยที่โอ้โห ข่าวสารทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะไล่เรียงมาก่อนเลยแล้วกันนะ เอาเรื่องที่เป็น เอ่อ ความดีก่อนแล้วกันนะ คุณความดีอะไรอะไรเอ ละครคุณธรรมเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงอะที่น้องหลิงไปเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอเอานี่ขึ้นมา เขาไปร่วมบริจาคให้กับเหล่า เออคือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเนี่ย เดี๋ยวเอเปิดออกมาให้ดู เนี่ยค่ะ ก็คือพี่สาวจีนนะของบ้านเดี่ยวน้องหลิงนะ หลิงหลิงควงนะ บอกว่าจะบริจาคอาหารสัตว์เนี่ย ที่พี่หลิงไปเป็นพรีเซนเตอร์มูชิมูชิใช่ไหมมูชิอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะมูชิใช่ไหมบริจาคในนามหลิงหลิงควงนะ แล้วก็จากเหล่าแฟนคลับคนเจียเออคนจีนโทษดี ก็คือบ้านเดี่ยวน้องหลิงที่จีนนะคะร่วมบริจาคในนามของหลิงหลิงควง ก็บริจาคอาหารสัตว์เลี้ยงให้กับบ้านสัตว์ทั้งหลาย เขาบอกเขาขอแบ่งให้เอเข้าใจนะ ก็คือบ้านบีบีจูบ้านเดี่ยวพี่หลิงอ่ะเขาร่วมช้อปปิ้งนะคะ กับแบรนด์สินค้ามูชี่นะ ซึ่งพี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ใช่ปะเขาขอให้ออกสองสองยอด ยอดแรกเนี่ยเนี่ยเขาเอาสลิปมาให้ดูก็คือยอด ห้าหมื่น บาทถ้วนนะคะ และอีกยอดหนึ่งก็คือยอด สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาท สิริรวมแล้วก็เอาเลขกลมๆก็คือเกือบเกือบนะคะ เกือบหนึ่งแสนนะ แล้วก็แยกกันไปบริจาคให้กับเนี่ยค่ะ เป็นตับอย่างนี้เลย เขาเขียนว่าไง เขาเขียนว่า โครงการการกุศลเพื่อสวัสดิภาพสัตว์ของน้องหลิงหลิงควงนะคะ บ้านบีบีจูนะคะ ก็ได้ responding กับพี่หลิงหลิงเนาะ ในการให้การสนับสนุนเป็นการส่วนตัวครั้งแรกกับมูชี่ในประเทศไทย ได้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิ Home for Animals แล้วนะคะ ก็คือมี ร่วมปรึกษากับพี่หลิงด้วยนะ บ้านเดี่ยวพี่หลิงเนี่ยบีบีจูก็ร่วมปรึกษากับพี่หลิงว่าจะบริจาคให้เป็นการส่วนตัว กับมูชี่นะคะ ให้กับมูลนิธิ Home for Animals ทางบ้านบีบีจูสั่งซื้อผลิตภัณฑ์มูชี่เพทฟู้ด มูลค่ารวม เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาท วงเล็บแยกเป็นสองคำสั่งซื้อนะ ก็คือ ห้าหมื่น บาทอันนึง แล้วก็ สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทอันนึงนะคะ จากร้านขายสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ การบริจาคนี้จัดทำขึ้นในนามของแฟนๆชาวจีนบ้านเดี่ยวของน้องหลิงหลิงควอง แสดงถึงการ support ร่วมกันของเรา เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับสัตว์นะคะ ควบคู่ไปกับน้องหลิงหลิงด้วย นะ แล้วภาพเหล่านี้คลิปเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงมูชี่ ที่ทางบ้านเดี่ยวของเราสั่งซื้อ พร้อมฉลากระบุว่าการบริจาคมาจากแฟนๆชาวจีนของหลิงหลิงควง นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวการทำความดี เมื่อวานเอก็เห็นนะ พี่หลิงมี ร่วมบริจาคทำกฐินด้วยอ่ะ ก็คือไปร่วมแจมอ่ะ ก็ไม่ได้ออกข่าวอะไรใหญ่โต ก็คืองานบุญอะไรพี่หลิงไม่มีขาดนะ ก็ร่วมบริจาคทำโรงทานนะคะ ให้กับงานกฐินด้วย ก็มากๆน้อยๆ นู่นนี่นั่นอะไร นี่แหละค่ะ สะสมกันไปดี ดีนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแหละ ไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าแค่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย มันก็การทำความดีบริจาคอะไรได้เท่าที่เราทำจะมากจะน้อย ทำทำไปเถอะค่ะนะ สะสมบุญไปจะได้ โอ้ เพราะว่าล่าสุดที่เอมาอ่านนะคะ วันเนี้ยทาง สื่อโซเชียลจีนเนาะ มีดราม่าอีกแล้วนะ ดราม่าพี่หลิงอ่ะ อืม เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันยังไง เพราะว่าณตอนนี้ที่เออ่านเนี่ยก็ยังประมาณว่าพี่สาวจีนบางคนก็บอกเรื่องอะไรอีกอะเธอ อ่ะ เดี๋ยวจะมาขยี้กันในในคลิปหน้าดีกว่า เพราะว่า สาเหตุยังไม่แน่ชัด บางคนก็คาดว่าอย่างนั้น บางคนก็คาดว่าอย่างนี้ เดี๋ยวจะเอามาเล่ากัน เดี๋ยวมันจะยาวไปสำหรับคลิปนี้ นะ เอาเป็นว่าจบกันไปเรื่องราวดีๆอะค่ะ เออ ยังไม่จบอันนี้เพิ่งเริ่มต้น อ่า เริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆของบ้านพี่หลิง แล้วก็ตัวพี่หลิงเองด้วย พี่หลิงก็รับรู้ในเรื่องของการโดเนทครั้งนี้ด้วยนะ ดีค่ะ ทำอย่างเงี้ยคือเหมือนกับแบรนด์เครื่องประดับ X Crossover ทางพี่หลิงกับน้องออมใช่ป่ะ พอยอดถึงก็เอาไปสร้างห้องสมุดห้องหนังสือให้กับเด็กนักเรียนอนาคตธรรมที่จีน ส่วนที่ไทยนะ ของพี่หลิงก็คือ บ้านเดี่ยวพี่หลิงก็ช่วยสนับสนุนด้วยการซื้ออาหารสัตว์ก็คืองานนี้มีแต่ win กับ win อะนะบริษัทอาหารสัตว์ก็ได้รับยอดการสั่งซื้อใช่ป่ะพี่หลิงกับบ้านเดี่ยวพี่หลิงก็ได้เหมือนกับร่วมทำบุญด้วยนะก็เนี่ยค่ะร่วมกันทำความดีเออเรียกได้ว่า win ทุกฝ่ายแล้วบ้าน เอ่อที่จะได้รับอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยพวกเราสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก็ได้รับอาหารที่จะต้องมันเป็นของกินของใช้อยู่แล้วอะมันเป็นของจำเป็นที่ต้องใช้อยู่แล้วอะนะไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยอะไรเป็นของจำเป็นก็คือมีแต่ได้กับได้อย่างงานนี้นะ อ่ะแล้วก็ มาถึง นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ใช่ไหม ก็คือเช้านี้ พี่หลิงกับน้องออมเนอะ เรียบร้อยค่ะพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางครั้งแรกที่ประเทศจีนเนาะบาร์บี้บาร์บี้หลายคนพี่สาวจีนบอกอุดหนุนแล้วช่วย support น้องทุกรูปแบบ ก็เหมือนเดิมค่ะตามสไตล์พี่สาวจีนก็โพสต์รูปที่สั่งซื้อเอามาอวดกันอย่างคนนี้เนี่ยเขาก็นะสั่งซื้อไปก็ยอดสามร้อยหกสิบเก้าหยวนใช่ไหมตก พันเจ็ดร้อย ได้ไหมประมาณนั้นน่ะนะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็เป็นพวกรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นของต้องใช้อยู่แล้วนะก็ขิงกันใหญ่เลยไม่ว่าจะนี่ฉันก็ช่วย support นะฉันก็ช่วยซื้อน้องออมเองก็ช่วยขายนะเดี๋ยวนี้น้องออมช่วยขายแล้วนะในเวปัวจีนน่ะอ่ะมาดูกันนิดนึงว่าน้องออมโพสต์อะไรเช้านี้ที่เวปัว นะคะอันนี้น้องออมน่าจะพิมพ์ให้เอคาดการน้องออมน่าจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ นะคะแปลเป็นจีนมาแล้วเนี่ยพี่สาวจีนเขามาโพสต์เลยโพสต์ใหม่เมื่อ วันนี้ตอนเช้า สิบเอ็ดโมงนะเออนี่เขาบอกว่าน้องออมบอกว่า อยากจะ ร่วมช้อปปิ้งกับพวกเรา เอฟ ซี อ่ะอืมฉันนะชอบความรู้สึกอย่างนี้มากเลยแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์บาร์บี้นะแล้วก็ติด แฮชแท็ก บาร์บี้ X หลิงออมนะ คอนเซปต์เขาคือเทียเทียปู้ทัวจวง นะก็คือ tap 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 ต่อได้เลยอ่ะโดยที่หมายถึงว่าระหว่างวันถ้าเอเข้าใจนะเพราะเอก็ยังไม่แน่ใจว่า ความหมายของเขามันเป็นคอนเซปต์เขาเลยนะเห็นเขาติดตลอดเทียเทียปู้ทัวจวงก็น่าจะแบบระหว่างวันก็เติมได้อะไรอย่างเงี้ย tap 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 นะ tap หน้าคล้ายๆว่าโปะซ้ำเข้าไปได้เลยอ่ะเออ ให้เอเข้าใจว่าอย่างนี้นะแต่เดี๋ยวถ้าใครมีคำอธิบายมาเพิ่มเติมเดี๋ยวเอจะมาอธิบาย แต่ตอนนี้เขาก็แบบเออเทียเทียพูดทัวจวงอย่างนี้ก็คือ tap ต่อได้เลยระหว่างวัน เออเขาบอกว่ารีบเลยนะคะมาช้อปปิ้งกันได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนี้มาร่วม tap tap ไปด้วยกันกับพวกเราลิงออมนะคะมาชวนกัน tap tap ก็มาชวนกัน tap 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 นะตามสไตล์ใครแต่งหน้าก็จะรู้ เออน่ารักแล้วเขาบอกสีม่วงเป็นสีที่น้องออมชอบหรออันนี้เอเพิ่งรู้ว่าใครรู้มา confirm หน่อย ม่วงหรือชมพู เพราะว่าเอเห็นเวลาจัดแฟนมีตทีไรอะนะทางเราบ้านน้องออมอะบ้านเดียวน้องออมจะชอบจัดออกแนวธีมชมพูจนเอให้สงสัยว่าน้องออมชอบสีชมพูแน่เลย แต่ในนี้พี่สาวจีนบางคนบอกว่าน้องออมชอบสีชมพู แล้วชุดสีม่วง เอ้ยโทษทีน้องออมอะชอบสีม่วง แล้วชุดที่น้องหลิงน้องออมใส่เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้ออกแนวม่วงๆธีมม่วงเนอะสวยเขาบอกขึ้นกล้องมากๆนะ เออ ก็เรียกได้ว่าเห็น เอยังไม่เห็นนะว่าพี่สาวจีนมาอัพยอดขายอะไรแต่เห็นหลายคนบอกว่าหนึ่งชั่วโมงสามล้านเหรอคะ อันนี้เออ่านจากคอมเมนต์ของช่องเอเองนะ ต้องขอบพระคุณข้อมูลด้วย เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวถ้าเอมีข่าวสารจากบ้านจากจากทางฝั่งเมืองจีนเดี๋ยวเอจะเอามาอัพยอดกันอีกทีนะว่าระเบิดระเบ้อกันไปขนาดไหนแล้ว ระเบิดระเบ้อกันไปขนาดไหนแล้ว และแล้วล่าสุดล่าสุดนะคะ ก็คือแฟนมีตมาเก๊ารอบสองมาแล้วครับท่านอ่ามาดูรายละเอียดกันหน่อย ใช้ชื่อธีมว่าหลิงออม Fan Meeting in Macau Our Secret Love นะคะ มาอีกครั้งแล้วรอบสอง เวลาที่แสดงคือวันที่ สิบห้า ธันวาคมวันอาทิตย์ ธันวาคมนะคะ วันที่ สิบห้า แสดงตอนบ่ายสามโมงกรุงเทพ ถ้าคิดเป็นเวลากรุงเทพคือบ่ายสามโมง แต่บ้านเขาคือสี่โมงเย็นนะ ก็ที่เดิมค่ะ Broadway Theater ราคาค่าตั๋วแพงสุด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญฮ่องกงนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญฮ่องกง ถูกสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญฮ่องกงนะ เลนจะอยู่ระหว่างนี้ เออ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เปิดขายบัตรอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนวันอังคารหน้า วันอังคารหน้า อืม ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ ก็คงเหมือนเหมือนเดิมนะคะ คงจะหมดภายในเวลาชั่วพริบตา ก็เขาบอกว่าเครดิตก็คือบริษัทเดิมนะ ถ้าเอจะไม่ผิด เนี่ยว่านซิงเอนเตอร์เทนเมนต์ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง พี่สาวจีนหลายคนเห็นแล้ว อุ้ยมารอบสองแล้ว อิจฉาคนมีเงินจังเลย <laughs> นะ ไม่ได้อิจฉาคนจองทันแล้วนะ ตอนนี้อิจฉาคนมีเงินจังเลย เออ เพราะว่าถ้าเขาพูดอย่างนี้แสดงว่าเขาคงดูไปแล้วล่ะสักครั้งหนึ่ง แต่อยากจะมาดูอีกครั้งหนึ่งมันก็ชักจะแพงแล้วไง เพราะว่าน้อยมากที่จะจองเองทันอ่ะ ส่วนมากได้จากตั๋วผี ส่วนมาตรการอะไรที่จะเหมือนไต้หวันไหมว่าต้องโชว์บัตรประชาชนอะไรไม่เห็นนะ เอไม่เห็นนะ อาจจะมีก็ได้ แต่วันนี้แบบเขาก็ตัดมาสั้นๆไง ก็ประมาณว่าเอาแต่เมนเมนรายละเอียดนะ ที่แบบสำคัญสำคัญจริงๆ เออ ก็คือเดี๋ยววันอังคารหน้ามารอลุ้นขายตั๋วบัตรแฟนมีตที่มาเก๊า แสดงจริงวันที่ สิบห้า ธันวาคม พี่สาวจีน feedback ว่ารู้สึกว่าญี่ปุ่นอาจจะไปแสดงช่วงปลายปีเหรอเธอ ส่งท้ายปีเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นไปได้นะ ไม่แน่นะ แล้วน้องก็ถือโอกาส นะเขาดาวที่ญี่ปุ่นเลยไหมอะโอมังกะเสะโอมากะเสะอะไรที่นั่นเลยไหมตอนสงสัยจะได้เขาดาวด้วยกันแน่เลยอะ คุณแค่ช่วงคริสต์มาสได้ไปฉลองกันที่ญี่ปุ่นก็ ก็นึกแล้วก็โอ้โหน่าจะสนุกสนานน่ะ อืมเขาบอกเขาเขาคาดการณ์กันนะว่าญี่ปุ่นน่ะแฟนมีตญี่ปุ่นน่าจะเป็นช่วงส่งท้ายปลายปีเห็นพี่สาวจีนบอกแต่ว่า มันยังไม่ออกมาอย่างเป็นทางการไง เวียดนามยังมีอีกนะเธอก็ยังไม่ fix ออกมาเลยอ่ะเวียดนามก็ได้ยินมานานแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนต่อไป to be continue นั่นเองว่าจะยังไงต่อไปเนาะแต่ที่แน่ๆมาเก๊าออกแล้วนะคะมาเก๊าออกแล้วแล้วก็ยังไงต่อยังไงต่ออ่ะก็เดี๋ยวอย่างที่เอบอกนะเดี๋ยวเอไปสืบมาก่อนว่ามันดราม่าอะไรกันอีกนะแล้วก็ทำให้พี่หลิงต้องมาโพสต์เวปัววันนี้ว่า ความหมายมันมีนัยยะ แฝงอะไรอีกแล้วอะที่เวปัวของพี่หลิงเนาะอะแต่อย่าเพิ่งเศร้าซึมกันไปอย่าเพิ่งเศร้าซึมกันไปเดี๋ยวมาต่อกันเนี่ยค่ะนะเป็นบางช่วงบางตอนที่น้องหลิงน้องออมเดินพรมชมพูกันมาดูกันหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าใครที่ดูแล้วมาดูอีกก็ได้นะเดินสวยเดินสับเอออ่ะมาดูกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูช่วงตอบคำถามว่าอยากจะช็อปอะไรให้แก่กันในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ค่ะอ่ะมารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลิงออม ไหนด้อมเจ้าความรักขอเสียงหน่อยเร็ว เอ๊งาน TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดอลังแห่งปีไม่ธรรมดาครับวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านคิดถึง ได้เจอแล้วนะฮะ นี่คุณหมอฟ้าระดา แล้วก็ น้องเอิญโอ้โห วันนี้ มาเดิน Pink Carpet ของเราในงาน TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดอลังแห่งปีด้วยนะครับ เอาล่ะเอาล่ะระหว่างนี้เดินไปถึงตรงไหนแล้วแฟนๆบริเวณนั้นลองส่งเสียงกรี๊ดให้ผมฟังได้ไหมว่าอยู่ตรงไหนแล้ว เออวันนี้ โอ้โหอ่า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 ดีใจนะดีใจนะผมรู้ว่าคุณดีใจนะ แหมคุณหน้าคุณตานะคุณหน้าคุณตากันนะแหม มา เอาเสียงห้ามแผ่ว ใครคิดถึงหลิงออมขอเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้ง
สวัสดี
อะไรเกิดอะไรเกิด
อ้าว พี่
ค่ะ
อะไรขึ้น
ป๊อปปี
ผม้เองผมเองผมเองโอ้ดีใจมากๆจริงเหรอ
ก็ว่าเสียงคุ้นๆจริง
เรามีโอกาสได้เจอที่ช่องไงแล้วก็เจอแนนนี่เป็นครั้งล่าสุดที่ต้องบอกว่าหนูน่ารักเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมและที่สำคัญควงหล่อเหมือนเดิม
อ๋อ
นี่อ่ะก่อนอื่นเลยทักทายแฟนๆวันนี้หน่อยด้อมเจ้าความรักมารอคุณตั้งแต่ศูนย์การค้าจะเปิดเลย เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะเจ้าความ
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
เย้
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่มีแฟนๆที่ชมทางไลฟ์ของ TikTok Shop ด้วย หลายคนสงสัยว่าโอ้ยแคมเปญนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้หนูทั้งสองคนจะช็อปอะไรกันเออ
ชอบอะไร
มีไหมมีเตรียมจะซื้ออะไรไว้ไหมมีจะช็อปอะไรไว้ไหม
skincare
อะไรนะ
skincare
สกินแคร์อุ้ยหนูผิวดีขนาดนี้จะซื้อสกินแคร์อีกเหรอ
ใช่เราเล็งไว้ละ อืม
หืม
แล้วพี่หลิงล่ะ พี่หลิง plan จะช็อปอะไรไหม
พี่หยอกพี่พี่อยากช็อปขนมค่ะ มีขนมแบบ
ขนม
น่าสนใจใน TikTok Shop เยอะ
เออเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าสมมุติว่าต้องช็อปให้กันและกันจะช็อปอะไรครับ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ถ้าต้องช็อปให้กันและกันจะช็อปอะไรให้ ใน TikTok Shop
เครื่องสำอางค่ะ
ซื้อ เขาเขาว่าเขาอยากซื้อเวย์โปรตีนให้พี่หลิง
ซื้อเวย์โปรตีนเหรอ
ใช่ถูกใจค่ะเพราะปกติจะพกติดตัวค่ะ
ชอบเหรอ
เขาพกเวย์โปรตีนติดตัวเพราะเขาเป็นคนชอบออกกำลัง
อ๋อ เออ
ใช
ช่อบออกกำลังกายก็เลยพกเวย์โปรตีนติดตัวไว้
ใช่
เหรอก็เลยช็อปเวย์โปรตีนให้น้องหลิง
เรื่อง เรื่องจริง
เรื่องจริงโอ้หนูนี่ก็ไม่ธรรมดานะน้องหลิงนะแล้วหนูล่ะ
หลิงจะช็อป เอ่อเครื่องสำอางให้น้องออม
ว้า
อ่าเครื่องสำอางถูกใจ
ว
ใช่
น้องออมเลย
ใช่เพ่อน้องเป็นคนชอบแบบ skincare skincare แล้วก็เครื่องสำอางค่ะ
อ่าโอเคเราก็ใจโล่งเลย skin
skincare
skincare นะ skincare ใครไม่แคร์แต่เราแคร์คุณนะฮะวันนี้นะอ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับอย่างที่เราเห็นคือฝากผลงานหน่อยเพราะว่าทุกคนเนี่ยรอติดตามหนูทั้งสองคนมาตั้งแต่ช่วงแบบศูนย์การค้าเปิดเลยเอออ้าวฝากซะหน่อยครับ มา ฝากผลงานหนูก่อนฝากผลงานหนูก่อนก็ได้เชิญเลยครับ
ฝากผลงาน
ฝากฝากฝากผลงานอ๋อ
Only You
ตอนนี้มีหนึ่งในร้อยค่ะ ทางช่องสามแล้วค่ะ ก็กำลัง
เอ
on air อยู่ค่ะ
๊
แล้วก็ซีรีส์ที่เล่นคู่กับน้องออมค่ะ Only You นะคะ
ค่ะ
ทางช่องสามเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เพียงเธอนะคะ ช่องสามกับสามสิบสามฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่าเพราะว่าเห็นว่าน้องๆทั้ง ช็อปด้วยทำยังไงเราถึงจะได้โพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของทั้งสองคนล่ะครับ
ใช่
อืม ยากไหม บอกเราหน่อยต้องทำยังไงฮะ เดี๋ยวผมบอกให้เผื่อเพราะว่าผมเชื่อว่าน้องๆรู้อยู่แล้วแหละ
ทำยังไงคะ
แต่ว่ารอเซ็นอย่างเดียวใช่ไหมรอจะแจกให้ทุกคนใช่ไหม
ใช่ ใช่
ง่ายๆ กติกาของเราง่ายมากๆ เพียงแค่ทุกท่านนะฮะที่อยู่ในที่แห่งนี้หรืออยู่ที่ไหนก็ตามเล่นโซเชียลทุกคนอยู่แล้ว เขียนเหตุผลว่าทำไมถึงช็อปกับ TikTok Shop และที่สำคัญใส่แฮชแท็กของงานเราด้วย ซึ่งแฮชแท็กของงานเราคืออะไรครับ
Hashtag TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด Day สามค่ะ
เอ๊เอ้า เจ้าความรักเล่นแฮชแท็กนี้หรือยัง เล่นแล้วนะ เล่นได้อีกนะ เพราะคุณมีสิทธิ์ลุ้นจนถึงเที่ยงคืนวันนี้ที่ได้รับโพลารอยด์
ใช่ วันสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้ว เอางี้หนูอ้อนสักนิดหนึ่งได้ไหมแฟนๆตอนนี้หนูอ้อนสักนิดหนึ่งได้ไหมแฟนๆตอนนี้เขาแบบว่าอยากจะเล่นตามหนูอยู่แล้วล่ะเออนะอ่ะก็ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอเจอน้องๆทั้งสองท่านที่ชั้น
อืม
เอ็ม ได้เลยนะและนี่คือหลิงออ
ขอบคุณค่ะ
ม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะฮะนี่ถ่ายรูปกล้องตรงกลางนี้เลย นี่ความน่ารักนะเติมเต็มความสุขให้กับเจ้าความรักแล้วนะฮะแหม ส่งท้ายของช่วง Pink Carpet โอ้โหไหนไหนไหนเสียงของแฟนๆห้ามเงียบนะใครมารอเชียร์หลิงออมขอเสียงหน่อยเร็ว เอ๊ น่ารักมากๆโบกมือบ๊ายบายได้เต็มที่ฮะ นี่โบกมือบ๊ายบายให้เต็มที่เลยวันนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อวันนี้นะทุกคนมาให้กำลังใจแบบว่าจัดเต็ม โอเค นะครับขอเสียงปรบมือให้กับหลิงออมด้วย อ่าเดี๋ยวรอเจอด้านบนได้เลยขอบคุณครับเดี๋ยวรอเจอด้านบนได้เลยนะ
อ่า สวยสับไหมคะ สวยสับนะ เออ ก็เรียกได้ว่าจบกันไปอีกหนึ่งงาน แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะส่งท้ายให้กับทุกท่าน ส่งทุกท่าน นอนหลับฝันดีในคืนนี้ไปกับน้องหลิงน้องออม กับการเดินพรมชมพูนะคะ ก็คลิปนี้ก็คือส่งท้ายไม่ได้ส่งท้ายอวยพรกันเนาะ ส่งท้ายกันหน่อยแล้วกันอวยพรขอให้ทุกท่าน หลับฝันดีมีเงินใช้ทั้งในฝันและตอนตื่นนอนเลย พรุ่งนี้ตื่นนอนมารับทรัพย์สุขภาพแข็งแรงกันไปเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะ มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างค่ะ ขอบพระคุณค่ะ